ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะเพราะว่าทางช่องเราได้มีสปอนเซอร์กับเขาแล้วนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม กันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำสำหรับวันที่สาม สี่ และก็ห้านั่นเองนะครับซึ่งวันที่สามกับวันที่สี่นี่คือผมไม่ได้ทำนะครับก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูด ให้ฟังย่อๆแล้วกันนะว่าควรต้องทำอะไรสำหรับวันที่สามวันที่สี่นั่นเองนะครับก่อนอื่นเรามาดูอันดับพลังของเรากันก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเลเวลอยู่สี่สิบห้านะอันดับจะอยู่ที่ สี่สิบหกนั่นเองนะครับพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับอันดับหนึ่งก็ห่างกับเราอยู่หนึ่งเท่านะก็ สองแสนห้าหมื่น นะครับมาดูฮีโร่สุดแกร่งนะครับแต่ละเซิร์ฟนี่ ช่วงต้นเกมนี่เราต้องดูดีๆนะครับว่าสายเติมนี่คือเติมเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ตอนนี้คือผมเห็นด้วงอาชูล่านี่คือแปดคนแล้วนั่นเองนะ <laughs> ก็เริ่มจะเยอะจริงๆแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเรามาพูดถึงวันที่สามกันก่อนดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะในคอมเมนต์วันที่สองผมเห็นว่ามีคนถาม ผมว่า อ่าวันที่สองสามารถจบเลเวลสามสิบห้าได้เหรอพี่ไม่ได้นะแต่ว่าผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะหรือบอกตั้งแต่ อ่าคลิปวันที่หนึ่งแล้วว่าผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นสายพระคัมภีร์นั่นเองนะครับก็เลยทำให้เราสามารถจบวันที่สองเลเวลสามสิบห้าได้นั่นเองนะครับแต่สายฟรีนี่น่าจะยากมากๆน่าจะจบไม่ได้นะแต่ผมเติมพระคัมภีร์นะวันที่สองก็เลยอ่าถึงเลเวลสามสิบห้าได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะสรุปของวันที่สองนั่นเองนะส่วนวันที่สามที่ผมไม่ได้ทำนะครับแต่วันที่สามก็สำคัญเหมือนกันนะวันที่สามนี่คือต้องจบเลเวลสี่สิบให้มันได้นะครับเลเวลสี่สิบเพราะอะไรนะครับเลเวลสี่สิบนี่คือเราจะมาฟาร์มท้าสู้ราชาเอาอุปกรณ์นั่นเองนะครับอุปกรณ์นี่คือสำคัญมากชั้นที่หกมันจะมีอ่า ของสีม่วงนั่นเองนะครับตรงนี้เรามาฟาร์มนะครับเพื่ออะไรนะมาฟาร์มเพื่อให้เวลาเราจะเล่นเป็น top ในเซิร์ฟนี่คือจะได้พลังไม่ห่างถ้าสมมุติพลัง top เซิร์ฟนี่ top สิบ ยี่สิบนี่เขาพลัง อ่าสองแสนกว่าสองแสนขึ้นไปนี่ถ้าเรายังไม่ถึงแสนนี่การดันพลังสู้หรือว่าการที่จะเตรียมตัวไปสู้กับเขานี่คือยากมากๆเราจะต้องเลเวลสี่สิบแล้วก็ไปฟาร์มของม่วงเพื่อให้พลังขึ้นหนึ่งแสนกว่าๆให้มันตามพวกที่เติมให้มันน้อยที่สุดนะทุกคนถ้าแบบเรายิ่งห่างยิ่งห่างมันยิ่งท้อแล้วเราก็จะบิดนั่นเองนะวันที่สามก็เลยแบบต้องจบเลเวลสี่สิบแล้วฟาร์มกระป๋องม่วงให้มันหมดไปเลยนะทุกคนเอาของม่วงนะเพราะว่ายังไงนี่คือของทองนี่กว่าเราจะได้ก็คือต้องเลเวล น่าจะจำไม่ผิดก็คือต้องหกสิบเจ็ดสิบเลยนะห้าสิบนี่คือยังฟาร์มของทองไม่ได้ด้วยซ้ำนะหรือใครที่อยากได้ของทองเร็วๆก็ดูโฆษณาสามวันก็จะได้อ่าของทองมาหนึ่งชิ้นนะครับก็ต้องไปวัดดวงดูนะผมลองวัดดวงแล้วแม่งออกป้องกันคือเสียทิ้งหมดเลยนะไอ้เพชรสามวันของเราผมก็เลยไม่แนะนำตรงนั้นนะใครที่ดวงดีก็ดีไปหน่อยนะแต่ว่าอ่ะผมว่าเราเล่นเอาเลเวลดีกว่านั่นเองนะสำหรับวันที่สามก็จะประมาณนี้นะทุกคนส่วนวันที่สี่จะไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็ทำการฟาร์มปกติเลยนะครับจบเลเวลไหนก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราฟาร์มของม่วงได้แล้วนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือการที่เรามาเปิดฝึกฝนนั่นเองนะฟาร์มฝึกฝนแล้วก็มาเปิดฝึกฝนตรงนี้นะก็ดันพลังได้เยอะอยู่พอสมควรนะนี่อยู่ในเฮาส์ของเรานะครับตรงนี้เราก็มาอัพนะทุกคนนี่มาอัพให้มันเต็มนะตรงนี้นะก็พยายามไปฟาร์มอยู่ dungeon รายวันนั่นแหละนะครับตรงนี้ก็ค่อยมาฟาร์มแต่สำหรับวันที่สี่นี่จะส่วนมากเขาจะจบเลเวลสี่สิบสามนะถ้าจำไม่ผิดคือเมื่อวานนะครับจบสี่สิบสามให้มันได้นะก็จะเลเวลไม่ห่างกับคนอื่นมากนะครับส่วนวันนี้นะตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบห้ามันเริ่มจะขึ้นยากแล้วนะวันที่ห้านี่คือควรจะจบที่เลเวลสี่สิบห้า สี่สิบหกนี่แหละนะครับ top เซิร์ฟก็ก็สี่สิบหกผมก็น่าจะสี่สิบหกได้ไม่ยากนะดูจากอ่า อี เอ็กซ์ พี แล้วนะครับตอนเย็นก็น่าจะถึงสี่สิบหกนั่นเองนะครับหรือสำหรับใครที่อยากจะดันพลังให้มันทันสายเติมนะครับแต่ว่ามีงบน้อยเป็นสายประหยัดเหมือนผมนะครับเติมแค่พระคัมภีร์ไม่พอนะครับผมขอแนะนำแพ็ค support สมาคมนะทุกคนก็คือราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าเราเติมเกมกับร้าน CookieLand Shop นะทุกคนเราจะเสียแค่เก้าสิบหกบาทเท่านั้นนะครับได้มาถึงสามสิบแบงค์ส้มนะครับสามารถซื้อได้แน่นอนนะครับแบบโคตรถูกเลยนะจากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะเราเสียแค่เก้าสิบหกบาทนะครับใครที่เติมแล้วก็ฝากบอกด้วยนะว่ามาจากช่องซาวาดะนั่นเองนะทุกคนอันนี้คือคุ้มมากๆเลยทำให้เรานั้นหมุนวงล้อแบบไม่ต้องดูโฆษณานะแบบดีมากๆเลยนะผมว่าจะเอามาทำคลิปอยู่แต่ว่าเผลอหมุนวงล้อจนหมดแล้วอ่ะทุกคนหมุนแบบหมุนรัวๆนะหมุนมันมือมากๆนะหมุนหมดแล้ว <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้ดูนะก็คือหมุนวงล้อฟรีไม่ต้องดูโฆษณานะสำหรับแพ็ค support สมาคมแล้วก็ได้อ่าพวกตั๋วแดงทุกๆวันได้เพชรทุกๆวันนะครับดีมากในระยะเวลาหนึ่งเดือนผมขอแนะนำแพ็ค support สมาคมเลยนะทุกคนถูกจริงๆนะถ้าเติมกับร้าน CookieLand Shop <laughs> ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะ เป็นคลิปแรกเลยนะที่เรามีสปอนเซอร์นะ โอเค มาเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะ ผมก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะ ผมมีแฟลชประกายแสง เอส อาร์ บวกเข้ามาอยู่ในทีมแล้วอ่ะทุกคนนะ ตัวละครก็จะปั้นเป็นประมาณนี้นะ ตัวหลักๆผมจะใช้เป็นเจนอสนะครับ แฟลชประกายแสงแล้วก็โจซีนั่นเอง ราชาใต้ดินนี่คือเอาไว้อ่ารีให้โซนิกนั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้บุก็จะให้ปูบอมนั่นเองนะ ส่วนซูเปอร์ลอยดักชายน่าจะยังใช้อยู่นะ เพราะว่า passive มันดีอยู่นะ โอเค เรามา <coughs> ดูในส่วนของอันดับพลังกันอีกนิดหน่อยนะ ผมมาเช็คดูแล้วนะ คนที่พลังเยอะกว่าเราก็ไม่ได้ห่างกับเรามากนะ เหมือนอย่าง top สิบนี่คือแบบ หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเองนะ ตัวละครเขาส่วนมากเขาจะมีปู่บอมนั่นผมไม่รู้นะว่าเขาเอาเพชรนี่คือจากการซื้อตัวดำบางคนนี่คือเขาบอกว่าเขาไม่ซื้อตัวดำนะ แต่ว่าผมซื้อไปนี่คือยี่สิบหกใบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องอันดับพลังนะ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้วันที่ห้านี่คือคนนั้นเอาปู่บอมกันแล้วอ่ะทุกคนเขาใช้เพชรซื้อนะ แต่ผมยังไม่ใช้เพชรเพชรซื้อเลยนะสำหรับใครที่แบบ พี่ผมมาดูพี่ว่าพี่จะสอนเอาปู่บอมไม่ใช่เหรอ ก็ผมก็สอนเอาปู่บอมนะ ผมยังไม่ได้ใช้เพชรซื้อเลยนะ แบบเพชรเต็มๆนะครับ ไม่ได้ซื้อเลย แต่จะซื้อแบบเป็นแพ็คที่มันราคาถูกลงก็จะมีบ้าง เดี๋ยวผมค่อยไปพูดกันนะ เดี๋ยวเราขอมาดูในตรงกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเขาใช้ตัวแดงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนมากนี่คือสามร้อย สี่ร้อยนี่คือพวกอาจจะเติมนะครับ แต่คนที่เติมไม่เยอะเขาก็ใช้เพชรนั่นแหละนะทุกคน ใช้เพชรจากการแบบยังไม่ได้ซื้อตัวดำนะครับ ก็เอาเพชรมาซื้อตัวแดงนะครับ เพื่อเพื่อ เอาปู่บอมนั่นเองนะครับ แต่สำหรับผมนะ คือถ้าสุ่มไปสองร้อยเจ็ดสิบแบบนี้แล้วนี่ ผมว่ามันไม่คุ้มนะ ใครที่อยู่อันดับที่ top ยี่สิบลงมานี่ top ยี่สิบถึง top หนึ่งนี่ ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ถ้าเราเล่นไปแล้วนะ เสียแบบเพชรไปเยอะแล้ว แต่อยู่อันดับที่สามสิบ สี่สิบนี่ ผมว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะเอาเพชรไปสุ่ม แล้วนั่นเองนะครับ และยิ่งหนักกว่านั้นนะ ใครอยากได้แบบ top ห้าสิบ แต่บังเอิญนะวันสุดท้ายเราได้แบบ top หกสิบ เจ็ดสิบ นี่คือยิ่งเกลือไปใหญ่นะทุกคน เขายิ่งไปแข่งขันเสียเพชรกันเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบอันดับตรงการสุ่มตัวแดงตรงนี้เท่าไหร่นะ ก็ถ้าแบบ top ร้อยหรือ top ห้าสิบเอ็ดนี่คือได้ตั๋วม่วงไม่ห่างกันนะครับ top ห้าสิบเอ็ดนี่ได้แค่สามนะครับ top ร้อยขึ้นไปได้สองเราก็เอาแค่นี้แหละนะครับ เอาแค่เอาปู่บอมนะ ผมบอกอีกครั้งนะ ผมยังไม่ได้ใช้เพชรซื้อตั๋วแดงเลย แต่ว่าผมจะซื้อแพ็คที่เป็นแพ็คของ Sonic เอส อาร์ ตรงนี้อยู่นะครับ นั่นคือแพ็ควันที่สองนี่คือซื้ออยู่นะครับสามใบมันราคาถูกกว่าปกตินะครับ แล้วก็ได้ตั๋วเหลืองด้วยนั่นเองนะ ก็ซื้ออยู่ ส่วนตรงนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าการ์ดคืนค่านี่ผมมีสองใบอยู่แล้ว เราไม่น่าจะได้คืนอะไรมากมาย ส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ซื้อปกตินะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะซื้อแค่ตรงนี้นะครับ ตรงกิจกรรมนี่คือไม่ได้ซื้อเลยนะทุกคนยังไม่ได้ซื้อเลยนี่นะครับ ยังเหลือห้าครั้งอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้ามันไม่พอจริงๆเราค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็ยังมีตั๋วแดงนะ ตอนนี้เราสุ่มไปแล้วเอ่อร้อยห้าสิบใบใช่ไหมร้อยห้าสิบใบแล้วนะครับ วันที่สี่นะสี่วันสุ่มไปร้อยห้าสิบใบ วันนี้ยังไม่ได้สุ่ม เรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go อ่ะ มาที่อัญเชิญพิเศษนะครับ หาตัวละคร เอส อาร์ ที่มันเป็นตัวจำกัดสักหน่อยนะ เมื่อครั้งวันวันไหนนี่แหละเราได้คิงมาแล้วนะ ตัวจำกัดแต่ว่าอยากได้ตัวที่ดีกว่าคิง <laughs> มีไหมตัวที่ดีกว่าคิง เฮ้ย สีทองมาแล้ว โลกคือร่างแห่งชีวิตมนุษย์ อย่างพวกแกคือเชื้อโรคที่เสื่อมโทรมตัวอะไรเอ่ยครับทุกคน โอ้โห วัคซีนแมน <laughs> คนละคำพูดแต่ว่าตัวละครวัคซีนแมนเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็เกลือนะครับ <laughs> เกลืออ่ะอีกสักหนึ่งโลนะ อีกสักสิบใบ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง กดข้ามไปเลยแล้วกัน มา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าสีทองอีกหนึ่งครั้ง ค้างๆแบบนี้ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่าคำพูดนี้ของใครเอ่ย มาดูกัน โกโฮเคสึเฮ้ย ตัวนี้ดีนะ ผมอาจจะเอาแทนซูเปอร์อลอยดักชายก็ได้นะ ตัวนี้ดีนะทุกคน ดีอยู่นะ อือหือ ต้องรอรอดูนะว่ามันจะดีกว่าโจซีไหม เดี๋ยวผมลองไปเล่นดูนะทุกคน ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ โอ้โห สุ่มสองโล เอส อาร์ ออกสองโลเลย <laughs> อือหือ วันนี้ดวงดีมากๆเลยนะ เป็นคลิปที่อารมณ์ดีป่ะ เฮ้ย เรามีตั๋วม่วงหนึ่งใบว่ะทุกคน มาจัดสักหน่อยดิ ตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วยี่สิบห้าใบนะ มา ราชาซีฟู้ดออกสักทีเถอะ พี่รอมานานแล้ว <laughs> รอมานานแล้ว ขอกดข้ามเลยแล้วกัน มาปึ๊บ อื้อหือ เอาใบโกพลาสมาไปก่อนแล้วกัน น้องชาย <laughs> ไม่ได้วะทุกคน โอเคนะครับ เอามา เรามาหาคู่ต่อสู้กันดีกว่าครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะ เราก็ฟาร์มป๋องม่วงปกตินะ กิจกรรมไม่มีอะไร ผมฟาร์มป๋องม่วงจนหมดแล้วนะ วันนี้มาดูกันว่าของที่เราได้นะครับ ของที่เราได้ก็คือ อ่า ของม่วงหนึ่งชิ้นยังเป็น เอช พี อันเดิมนะ อันนี้นะครับ แล้วก็มีของม่วงสองชิ้นของโจซีนะ ของเกลือเกลือ ส่วนของแฟดนี่ความเร็วโจมตีสองชิ้นนะครับ แล้วก็โจมตีอัตราคริหนึ่งชิ้นนั่นเองนะ ส่วนราชาใต้ดินก็มีของม่วงสองชิ้น เป็นของม่วงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ซุปเปอร์ลอยรักชายก็หนึ่งชิ้น ทำไมถึงไม่ใส่ของม่วงให้เจนอสนะ ก็คือผมอยากให้เจนอสนี่ออกเร็วกว่าชาวบ้านเขานะ เราพลังน้อยลงไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าเราสู้เขาได้ก็ ก็ถือว่าดีแล้วนะผมผมเน้นย้ำว่า เซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่ดันพลังแต่ผมจะแบบถ้าแบบ เติมไม่ห่างกันหรือว่าไม่มีตัว ยู อาร์ ต้องสู้ไว้ได้นะประมาณนี้ก็เลยต้องเปิดก่อนสักหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือสู้ใครไม่ได้หรอกทุกคนมาผมจะพาไปดูนะเพราะว่าเขาเอาตั๋วแดงไปสุ่มหาปู่บอมหมดแล้วนั่นเองผมดันมาได้แค่อันดับที่แปดสิบสี่นะแต่ว่าถ้าใครมีปู่บอมนี่คือเราสู้ไม่ได้แล้วนะครับคนนี้อาจจะสู้ไหวนะมาดูกัน เราหนึ่งแสนห้าหมื่นแต่เขาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นมา ลองดูกัน ถ้าเขาไม่มีปู่บอมนี่ยังพอได้หือได้อือนะแต่ถ้าเขามีปู่บอมนี่คือหนักนะครับนี่เขาไม่มีปู่บอมมาลองดูแต่เขาน่าจะอัดเจนอสมาเยอะพอสมควรนะไม่งั้นพลังไม่เยอะ แล้วจังหวะนี้แฟดปาดไปก่อนครับแถวหน้าแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลของเจนอสนะครับยิงไป แบมไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นโอ้โหเจนอสยังเลือดเยอะอยู่เลยแล้วก็ยิงคืนกลับมาครับ damage เท่าไหร่ปื้มมาสามแสน my god <laughs> เฮ้ยก็ปั้นสุดจริงว่ะคนนี้นะน้อง น้องป้องเจ็ดวันนะครับปืนใหญ่ศูนย์สลายของโจซีฟาดมาอีกหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยครับติดไม่ดับไปแล้วครับเจนอสเราแล้วก็คืนพลังจิตทะลวงอีกหนึ่งทีของฟูบุกิเอ้ยทัตสึมากิพูดผิดอีกแล้ว รัวแขนโนละมาดอีกหนึ่งทีเขามีคอเด็กว่ะ ถือว่าทำให้แบบ อ่า damage ของเจนอสแรงขึ้นมากๆเลยไม่ไหวเฉยได้เปิดก่อนแต่ไม่ไหวว่ะเจนอสเขาแรงจริงมันยิงทีเดียวนะครับหายไปสี่ตัว โอ้โห แบบ หนักนะครับหนักอาการหนักมากอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับคนนี้นะพลังน้อยกว่าเราอยู่สองหมื่นแต่เราเขามีปู่บอมนะเราเลยสู้ไม่ได้ ผมดันมาได้เท่านี้แหละเอาจริงๆนะ <laughs> แต่ก็ยังอยู่ใน top ร้อยอยู่นะเราได้เปิดก่อนนะแฟลชประกายแสงเราเร็วกว่าครับจังหวะนี้ คืนแสงไปปาดไปแถวหน้าครับหายไปหมดแล้วแล้วก็เขาปาดคืนกลับมาครับบอกเลย damage ต่อเนื่องของบทขยี้เขาแรงมากนะดูนะมันจะระเบิดนะทุกคน โกอิสึปล่อยหมัดไปก่อนครับหนึ่งทีจากฝั่งตรงข้ามบึ้มมา แล้ว ดูนะครับ damage บทขยี้เอ้ยยังไม่ออกครับเจนอสเราได้ยิงก่อนอีกหนึ่งทีก่อน ระเบิดปืนจักรกลยิงไป แล้วจังหวะนี้ครับ แปดประกายแสง ปุ๊บโอ้โหเห็นไหม นะครับ damage บทขยี้แถวหลังนี่คือหายไปแล้วครับราชาใต้ดินเรา แต่ยังดีโอ้โจซีเอ้ยดูนะทุกคนดูมันระเบิดโคตรแรงเลยนะ เอ้ยแรงจริงนะแฟดประกายแสงทำเป็นเล่นไปแต่ผมมองว่าถ้ามีปู่บอมแล้วมันจะ damage ไม่ค่อยเข้าหรอกนะครับรอวันพรุ่งนี้นะครับอีกสองวันนะครับเราจะเอาปู่บอมแต่ตอนนี้ทนไปก่อนนะก็อยู่อันดับที่แปดสิบสี่ก็ยังพอรับไหวนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ อย่างน้อยๆคือสรุปอีกครั้งนะวันนี้วันที่ห้านะก็จบเลเวลสี่สิบหกให้ได้ก็น่าจะดีนะเราพยายาม อ่าดันเวลไปให้เยอะนะครับ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะครับ โดยเฉพาะของทองอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะมีพวกฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น rune นะครับ หรือว่าวิจัยกลยุทธ์นะครับ พวกนั้นก็ต้องรีบนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดันพลังเราได้เยอะนั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ